ดูที่มันตั้งเลย ในกาเลนา
ชีวิตของกูอย่ามายุ่ง
โอ้โห
โคตรโหดเลย
<laughs> โคตรโหด
ออนอีกไอดีอีกอัน
เออ คืออะไรวะอีกไอดีไม่เข้าใจ มันมีอีกไอดีเหรอ
มากลาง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 
อ๋อมันมีสองกะลีนะไม่ใช่หรอ
เนี่ย
อืม มันอาจจะสร้างใหม่ก็ได้แต่มันมีเยอะแล้วอะที่เรารู้
ไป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  ไปกลางละ
ไม่ได้วอร์มทีเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้วอร์มที่
เออใช
เออไม่วอร์มหาอะไรเลย
<laughs>
เราแบบมาโหด
พี่
มาโหดอยู่แล้วไง
พี่กิเป็นคนบอกให้พี่โอมันเปิดกล้องแบบดูหน้ากันเหรอ หรืออะไร
เออใช่ใช่
แล้วบอกให้มันเปิดหาอะไร
เอา ผิด
มองเห็นอะไรมั่ง
เจ้ากรอบไหมเจ้ากรอบไหม
ไม่เห็นด้วยกันอะแม่งเอาหมอนบังใช่
เอามีเหรอ
<laughs>
มันเป็นปลดพิษทายเนี่ย สุดเซ็ง
สุดเต็งที่ไม่เห็นหน้าใช่ไหม
เซ็ง เฮ้ยกะจะแกล้งพี่โอแทนแล้ว
เฮ้ยจับไหวไหมเจ้าไหวไหม
ไหน
เนื้อไหวแล้วนะ
ไม่มีเอนเดอร์โพเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยระวัง
ใช่
โหยังโหด โอเค
เอา
คุณรัวๆครับผม
มันไปดี
โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยติดติด
เอ้ยเอ้ยมากลางมากลางเลยมากลางมันมาแล้วเนี่ย
โอเค เมื่อกี้เมาส์กระตุกด้วย ถ้าตกร่วงนี่คืออะไรวะ What the fuck ไหวปะ
โคอีก
โอเค
อืม เอ้าเชี่ยติดไฟ
โอ้ห้องโมเลิฟเลิฟ
ถ้ามีได้โผล่อีกสัก ลูกสองลูกนี่ไปเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
ละมุนมาก ตรงนู้น มีคนเยอะเลย
Holy shit แล้วสองคนโหไม่รู้ว่าจะ easy นะ
ซิตี้
รวย
เฮ้ยมันอยู่เกาะตัวเองกันวะเฮ้ย
นั่นสิ ลงไหมลงไหม
เมียเมียนะบอกว่า
หมดแล้ว เล่นสเกี้ยงเลย
ไปต่อต่อไปก็ได้ต่อไปก็ได้
เนี่ยลงมาไม่ได้ มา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  มามามา <laughs> ตกไปหนึ่ง
เย
เฮ้ยไป้หนึ่งไปนะโอเคซีซี
easy
บายครับ
อื
ตูนบริสแลม
ม
เนี่ยตอนเนี้ยพี่ก็ใช้ resource pack เขาเยอะนะ
ตูนบริสแลมใช่ไหม
สวยไหม
โคตรเท่
อืม
ดาบ diamond สีแดงอะ
ไปหามา
สวยไหม
diamond สีแดงอะ
โคตรเท่
แล้วไฟอ่ะ
ฮะไฟสีแดง
แบบ sharp อะ sharp อะ
ยังไง
พอ sharp แล้วอะดาบ
อะไรอะไรชาร์จ
sharp แล้วมันเป็นไง
มันก็สีแดงแล้วมันก็เรืองแสงหรือเปล่า
ลาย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 ไง
อืม
เออเอ้ยมันมามามา
ปึ๊บ เอ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรอะ
เฮ้ยเกาะเอาเกาะไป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 
กูตายนั่นไงใส่ไม่ทัน
โอ้ยเมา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 
เฮ้ยมันเลือดมันเหลือน้อยแล้วเออ
เมื่อกี้ให้คือไม่ทันโทษที เมื่อกี้เมาส์กระตุกด้วยอ่ะโคตรเกลียด
เป็นไง
เมื่อไหร่จะซื้อใหม่อะ
โอ๊บ
มาตรงกลางมีเพียบเลยเป็นฝูงเลยคน
อุ้ย
เดี๋ยวรอรอจังหวะแบบวิ่งเข้าไปตุ๋ยก่อนนี่นี่นี่เอามัน
ธรรมดาครับ
นี่อย่างโหดเลย
ก็อย่างนี้สิ ก็อย่างนี้สิ
มันต้องอย่างนี้สิโห
เฮ้ยทิ้งอาหารทำไมวะ ไม่เก็บแล้ว
หึ
ทิ้งอาหารเฉยเลยอาหารเต็มด้วย
เฮ้ยคนมา
ไหนอะ
หลังหลังนั่นไง
โอ้ยไปพี่ใส่เลยอะ โอ้โหบักโอเค
นั่นไงปลาใหญ่เลย
อืม
เอ้ยเป็นไรเป็นไร
เฮ้ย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 มันตีไม่โดน
เออโหเลือดหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวผีไม่มีด้วย
โอ้ย
จบสิ้น เฮ้ยคนเหลือสองคนแล้วเนี่ยโหทีมเดียวกันด้วย
ชูก้า
ขึ้นแป๊บ เก็บตายเก็บตายเก็บตาย โอ้โหเกาะ ไม่เสกได้ไหม
เฮ้ย ตรงกลางมีคนชุดเหล็ก ดาบทอง ชุดเหล็กสองตัวเลยอะดาบทองสองตัวเลยเหี้ย ไหวนะเอาเฮียตาเอาออกเอาออกเฉยเลย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวตัวนึงอ่ะ
พีจีจีไหม
อะ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นยัง
คิดว่าชนะไหม
น่าจะดูชุดมันดิ เรียบร้อย กูไม่ได้ทำอะไร
จีจีกูไฟ
เออแบบของทุกอย่างโฟหมด
ใช่ เราแพ้ไอ้ลูกสโนบอลลูกเดียว
อืม
ปวดหัวเลย
อืม
มีก่อไหม
ไม่มีมีแต่หมวก
เอ้ยเอ้ยมันมามันมามันมา
อะ เรามากลางแล้วอะ
อู้ อุ้ยได้ไงวะ
ได้เหรอ
เฟี้ยวเฟี้ยวสุดยอดสุดยอด ไหวเนี่ยไม่รู้ ฟุกฟุกเขาเรียกฟุก
โอ้ กูตายแน่นอนตรงกลางแม่ง
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เอ้า
โอ้โหโอ้โห
ระวัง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 
เฮ้ยไม่ ได้ว่ะได้ว่ะ
มันไปยังไม่ติดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยติด
เออ หนึ่งคิวไป
เธอเลย อืม
เอ้ยเอ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งแม่งเลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ยระวัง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 
แล้วมันโอ๊ย
อุ้ย
เยอะได้เฉยเลย
สุดยอดสุดยอด ไหวนะ
ไหวสิอย่างเงี้ย
บนหัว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 อยู่ บนหัวยูมีไออยู่ เฮ้ยใครวะ
ที่พัด
เฮ้ยระวังระวัง
โอนสไลด์ อืม
เฮ้ยนี่ไปนี่ไป
อ่ะ รองเท้าโปรเทคสอง
ของกูครับ เตียงเตียงเตียง โอ้ย
เอ้ยอะไร
รำคาญเหลือเกินไอ้ตัวเนี้ยรำคาญเหลือเกิน
เฮ้ยมาหลังหลังหลังอ้าว
เฮ้ยเรา
แปะเดี๋ยวดับ <laughs> มันคืออะไร
เออมามามาต่อมาต่อ โอ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยลงมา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  ขอหน่อยขอหน่อยขอขอกันหน่อยแก๊ปหน่อย มีแก๊ปปะ โอเคโอเค เอาทิ้งมาเลย พี่ได้ไงวะเมื่อกี้
เพื่อ
โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยมามามา
มาปะ
เฮ้ยมันมันอุดมันอุดวะมันอุดวะ มันหนีมันหนีมันหนี
เออเจอ
เป็นใช่ไหมไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหม จัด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  โอเค
เอ้ยน้ำน้
เหลือสาม สามนะเหลือสามนะ
ำทีมสอง
ไหนวะ อ๋อนู่นไงนู่นไงอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน นี่ได้ผลของลูกอ่ะ
เออไปไปเลย เอาไปกลาง
ไป เฮ้ยมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มไม่คุ้ม
รอเช็ดรีฟิลอ่ะ
ปลาพลาดนี่ถือว่าตายฟรี
คิวเท่าไหร่อ่ะ
หืม
คิวเท่าไหร่
คือสี่คือสี่
โอเค
คือเท่าไหร่
หก
โอ้ ยอดยอด
แบบมาโฉดมาโฉด
มาโหดมาโหดมาโหดอีพีสอง
อยู่ไหนอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละ
ยิงไม่โดนเลยอ่ะข้างบน
โหแม่งชุดชุด
สิบวิอะเซตดีฟิล
รอก่อนรอก่อน เรายังไม่พร้อมเท่าไหร่
ไม่พอไม่พอไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ละ
สิบวิ ถ้ามีเนโพไปนะ
อืม ใช้รีฟิลรอบนี้มันได้เกาะอะ
ไปเกาะมันก็อาจจะ อาจจะมีเนโพมาหลงอยู่ แต่รอบสามเนโพออกมาชัวร์ แปดวิแปดวิห้าวิ ไปได้ไปเลย
ไปรอเลยเหรอ ดับไฟมาว่ะ
ดับไฟเหรอ
ชุดมาว่ะ
เอาเลยเอาไว้แน่นเอาไว้แน่นเอาไว้ถึก
ไปรอแล้วต่อไปแล้วกันไปปะต่อปะ
เฮ้ยใครใครมาหลังโอ้โหตกใจ ดาบไฟว่ะ นี่นี่นี่ มาแบ่งกันแบ่งกัน
แตงโห อะไรวะเยอะจังวะ
กอกากาศ
ไปปะไปปะเนี่ยเนี่ย
ไปเลยเหรอ มันมีแม่พัวแต่มันไอ้นี้ มันจะติดสโลเน็ต สามวิ ซึ่งอาจจะโดนมันฆ่าได้ ไม่มีจริงอ่ะ
ฮะ
ปลาเลยไหม
เอาไปก่อนเลย
ประกองข้ามไปว่ะ นี่ไงมันติดมันติด ติดสโลเน็ต
เออ กูจะโดนยิงตกไหมเนี่ย
พอไหมพอไหม
ไป
โอเค
โอเค
ตัวตัวตัว ไอ้ตัวมันกลัวมันกลัว โอ้ย โอ้ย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 
ระวังระวังระวัง อะไรของมันวะเนี่ย ไประวังระวัง
โอ้โอ้อื้อหือ ตัวไม่ได้เลยอะ
มาเลย
แต่แต่ลุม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 
เอ
ตามไปฆ่าได้ไหมทำไมฆ่าได้
โดดตาม
<laughs> ใช้ได้อ่ะโอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
เจ็ดคิว
พีจีครับ
ไม่มีสองแอบ
อ๋อเขา เขางอแงแล้ว
อืม
รู้สึกเลยมันเงียบเงียบขึ้น เปล่า
หรือเปล่านะ
เงียบขึ้นจนเดินมันปิดไมค์
เฮ้ยไม่ถึงที
ระวังระวัง
เฮ้ย น้องวางสายว่ะ
มาแล้ว
น้องวางสายเลยอะ
ไปแล้ว
ไปแกล้งน้องเขาทำไม
ไปเอ้ยโอ้โหกระตก
เฮ้ยเวกัสวางสายแล้วอะ
เอาฟังเอา ใครทำ
ใครล่ะ
เฮ้ยของ ทำตอนไหนวะ
น้องเขา วางสายหรือว่าเห็บตัด
บอกว่า ไม่รู้อ่ะ เอ้ยมันมีตัวนึงว่ะ
ปุ๊บอ้าอ้าอ้า
ตายเหรอ
เกือบมีน้ำแม่น้ำน้ำน้ำ
น้ำไม่มีอ่ะชิบหายเอาเอาโหรอดด้วย
จะต้องการน้ำ เฮ้ยมี ที่อยู่ไหม
ไม่มีอะไรทั้งตัวโอ้ยเกือบ
<laughs> เกือบตก
อ่ะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยทั้งตัว
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่เอานี่ไป
ยังดียังดีไปไป
นะฮะตบคนกันดีกว่า
นี่นี่ดูดูดู ดูฉากที่อลังการ เฮ้ยมันมาหนึ่งตัวข้างบน อ๋ออ๋อ เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอเค โอ้ยเกือบตาย หลังมาหนึ่งตัว
เออเออเออ โอ้โหกระตกกระตกอ้าวบาย
โอ้โห ทีมเวิร์กเฮ้ยทีมเวิร์ก
ทีมจะตายแล้วครับ
จะตายเหมือนกันเลยเดี๋ยวสี่หลอด
เอนชาร์จแม่งโอ้โห มีเวล
เฮ้ยมันนั่งข้างไก่ละ มีตัวมีตัวเปราะบางกับตัวหนาแน่น ไม่มีน้ำลงลงไปไม่ได้ต้องลง
เออเลือดเราแบบ
เออมามาหลังหลัง
โอ้โหโอ้โห
อืม
ไม่ตายด้วยนะ
โอ้
ไม่ชอบมาแบบเงียบ
มาลงมามาลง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 มาเลยปุ๊บ เกือบตกตายแบบโง่ๆอยู่แล้ว
ๆลงได้เหรอคุณลงไปก็เสียเลือดเลย เดี๋ยวรอรัดเขาดีกว่าอีอี เอาเฮ้ยรอดเฉย โอ้โหยังโหดบอกเลย
โอ้ปวด อืม
เอาของปะ
เงียบไปแล้วของ
รู้สึกว่ามันจะมาแล้วนะ
เอาน้ำคนน้ำน้ำน้ำเอาน้ำไป ล้างน้ำ แหลก มันแหลกเงี้ย
เอาเหรอ
เลยเลยเลย อืม เฮ้ยลอง โอเค น้ำน้ำโอเค
อ่ะ
เอา
เอาชิบหายแล้ว
กดน้ำเสร็จเลย โอเค นี่นะ ของ
เชสรีฟิล ไปตรงกลางดีกว่าเผื่อจะได้ของดี โอ้ แฮ่ตรงกลางมีคนชุดทอง ทอยซ้ำไม่ต้องกินแอปเปิลหรอกตายอยู่ดี
เข้ากี่ตัวแล้ว
อือหือแน่นจริงๆเลยคนนี้
เข้ากี่ตัวแล้วอ่ะ
ฮะ
ฆ่ากี่ตัวแล้ว
ไม่รู้เลย
ก็ดูสิ
อ๋อห้าตัว
ตัว
อันน่ารัก เอาแอปเปิลเปล่า มีแปดลูก
โอเคโอเค แบ่งกันไป อยู่ไหนวะ
เออสองตัวใช่ไหม
อืม
ทีมเดียวกัน จุนไง
วิบวิบน้ำวิบน้ำวิบน้ำ โอ้โห โอ้ดูมันสร้างสิ
โอ้มึงมึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
สงสัยมันว่างมันว่าง
วางจัดวางจัด
ว่างจัด ต้อง ต้องจัดให้เขาหน่อย
ไม่
มันมันไม่ช่วยเพิ่มเลยเนี่ย
มึงทำห่าอะไรมึงปั๊มเวลโดดตามเลย
อะไรเนี่ย ตัวตามไปเลยเนี่ย ใช้ได้ ได้เหรอ
จีจี
จีจีครับ
วิด่านนี้จำได้โอ้โหคลิปแรกเลยใช่ปะ
เอาว่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ
สำหรับผม
แบบใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ความไม่ควรเกือบตกเลย
โอ้ ไปกลางดีกว่าอ่ะอ่ะ
ตกเหรอ
เครียดเลยกู มี
What the fuck
รูเดียว รูเดียวรูเดียวนี่ก็นับเหรอ
ฮะ ดูด้วยดูด้วยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายดูด้วย
ยังไม่มา
ไม่เอานะ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยนั้นโอ้พิซซ่าอีกแล้วมึงอ่ะ
เอา <laughs> มันจะ
อ่า
ได้แผนการไงแบบให้ ที เอ็น ทีระเบิดแล้วก็เด้งไป
อ๋อให้กระเด็นมานี่
ใช่
มาแล้วมันมา เอาบล็อกมาตีอีกมึงอ่ะมาอีกอะ
อู้ดับไฟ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  อู้ดับไฟดับไฟดับไฟ
ข้ามัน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  ระวังมีน้ำบอก
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
มากลางอ่ะ
เอ้ยมามาไงมาไง
ไม่มาแล้ว
เฮ้ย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  มันมาไงเมื่อกี้ งงปะ
ไม่หรอ
โอ้โอ้
เฮ้ยไม่ต้องเล่นแล้วมั้งแบบเล่นเอามันแบบไม่ต้องอัดแล้วมั้งเล่นเอามันพอ
ตอนนี้ต้องต้องจัดหน่อย
เฮ้ยนั่นแปะแปะไหมแปะไหมแปะแปะ
แปะไหมแปะ แปะแต่ไม่ตายด้วย
อืมนัดนัดเดียวมันคงไม่ตายหรอก
ไม่คือแบบตกไงประมาณว่าตก
อ๋อ เฮ้ยยิงหานั่นยิงหานั่น
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเอ้ยไม่ตกอ่ะ
เนี่ยเอาเลยเนี่ยแปะ
เอ้ยไม่โดน
แปะดิแปะดิโอ้โหเฉียวอีก
แปะ
เอาแปะเอาแปะแปะเรียบร้อยดาบคาถานิพพาน
แปะ แล้วก็ แล้วก็
เอาอีกตัวหนึ่งชุดทองมึงเก็บของเขาเฉยเลย
แปะ
spectator นี่ก็เยอะจังเลยที่หายบินไปยุงเลยมึง
ยิงเป็นวนเลย ฉายา ยิงบินวน อ้า
ยุงบินชุม
นั่น ไม่โดนไม่โดน ข้ามีมีกล่องไหมข้างล่างมีกล่องไหม
ฮะแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยกับอุ้ย ยิงไม่ตกแล้วน่ะ
ข้างล่าง
เป็นหลุมเบลเลอร์เลย
ข้างล่างโอ้โห อะไรวะเนี่ย มันไม่เห็นมีกล่องเลย
เออเมื่อกี้ก็ว่า ไม่มีน้ำแต่มียากันไฟ แต่ก็ไม่กิน เอาหมอนายเอาหมอนาย
แรง
หืมหืมนายอ๋อนายอ๋อ
เอาสิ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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่นี่เจอสามไป
เกือบตายเกือบตาย อืม
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่กับตัวเองอะตัวหนึ่ง
ไหนอะ
เออมันอยู่กับตัวเองทุกตัวเลยดีกว่า
ไม่ใช่แล้วโอ้โหมัน
ทีมสอง
มันทีมใช่ไหมนั่นอะ
ฮะ
มันทีมเหรอ
ทีมสองแล้วก็โซโล่หนึ่ง แต่ชุดแม่งหมามากอะบอกเลย เออตบแม่งล่วงเลยเอาเอามันเต้ยเอาโอ้มันมาอีกแล้ว ระวัง จีจีเลยอ่ะกูจีจีรอเลยอ่ะ
โอเค จีจี
คลิปคลิปนี้ลงวะ